คุณเคยตื่นขึ้นมาตอนกลางดึกเพื่อเข้าห้องน้ำบ่อยๆ จนรู้สึกว่าการนอนหลับไม่เต็มอิ่มเลยหรือเปล่าครับ หรือบางครั้งก็รู้สึกว่าปัสสาวะไม่ค่อยออกต้องเบ่งแรงมากขึ้น หรือรู้สึกว่ายังปัสสาวะไม่หมดแม้จะเข้าห้องน้ำมาแล้วก็ตามถ้าคุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ โดยเฉพาะหลังอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปวันนี้ผมมีเรื่องสำคัญมากที่อยากจะมาคุยกับคุณครับ เพราะปัญหาเหล่านี้อาจเกี่ยวข้องกับสุขภาพของต่อมลูกหมาก ซึ่งเป็นเรื่องที่ผู้ชายหลายคนมักจะมองข้าม หรือรู้สึกอายที่จะพูดถึงแต่จริงๆแล้ว มันเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นกับผู้ชายเกือบ ทุกคนเมื่ออายุมากขึ้นครับ ต่อมลูกหมากเป็นอวัยวะเล็กๆที่อยู่ใต้กระเพาะปัสสาวะและล้อมรอบท่อปัสสาวะเมื่ออายุมากขึ้น ต่อมนี้มักจะมีขนาดโตขึ้นเป็นธรรมชาติ ซึ่งแพทย์เรียกว่าภาวะต่อมลูกหมากโตหรือ บี พี เอช ครับ และที่น่าสนใจคือนิสัยบางอย่างที่เราทำในช่วงกลางคืน โดยเฉพาะก่อนเข้านอนอาจจะทำให้ปัญหานี้แย่ลง โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำวันนี้ผมจะมาเล่าให้คุณฟังถึง ห้า นิสัยกลางคืนที่คุณควรหลีกเลี่ยง เพื่อที่จะได้นอนหลับสดชื่น ตื่นมาอารมณ์ดีและที่สำคัญคือรักษาสุขภาพของต่อมลูกหมากให้แข็งแรงไปพร้อมๆกันครับ นิสัยแรกที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือการดื่มน้ำมากเกินไปในช่วงก่อนนอนหลายคน อาจจะคิดว่าการดื่มน้ำเยอะๆมันดีต่อสุขภาพ ซึ่งก็จริงครับการดื่มน้ำให้เพียงพอตลอดทั้งวันนั้นสำคัญมาก แต่ถ้าเราดื่มน้ำมากๆ โดยเฉพาะในช่วง สองถึงสาม ชั่วโมงก่อนเข้านอนมันจะทำให้กระเพาะปัสสาวะของเราเต็มเร็ว และเมื่อต่อมลูกหมากโตอยู่แล้ว มันจะกดทับท่อปัสสาวะมากขึ้นทำให้เราต้องตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำบ่อยครั้งในตอนกลางคืนครับ ลองนึกภาพดูนะครับเหมือนกับท่อน้ำที่ถูกบีบอยู่แล้ว เรายังเทน้ำเข้าไปในถังเรื่อยๆมันก็จะทำให้แรงดันเพิ่มขึ้นและน้ำก็ไหลผ่านได้ยากขึ้นใช่ไหมครับสำหรับคนที่มีต่อมลูกหมากโตการดื่มน้ำมากๆก่อนนอนก็เป็นแบบนั้นเลยมันไม่ได้ช่วยให้นอนหลับดีขึ้นแต่กลับทำให้ต้องตื่นขึ้นมาบ่อยครั้งซึ่งการนอนหลับที่ไม่ต่อเนื่องนี้ไม่เพียงแต่ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยล้าในวันรุ่งขึ้นแต่ยังส่งผลต่อสุขภาพโดยรวมของเราอีกด้วยครับ วิธีแก้ไขก็ง่ายมากครับให้เราพยายามดื่มน้ำให้เพียงพอตลอดทั้งวันโดยเฉพาะในช่วงเช้าและบ่ายแต่พอเข้าช่วงเย็นหรือหลังหกโมงเย็นให้ค่อยๆลดปริมาณน้ำที่ดื่มลงเรื่อยๆและก่อนนอนประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงให้หยุดดื่มน้ำเลยหรือดื่มแค่นิดหน่อยเท่านั้นแบบนี้จะช่วยให้กระเพาะปัสสาวะของเราไม่เต็มมากเกินไปและเราก็จะสามารถนอนหลับได้อย่างต่อเนื่องมากขึ้นครับแต่ต้องระวังด้วยนะครับว่าเราก็ไม่ควรดื่มน้ำน้อยจนเกินไปในระหว่างวันเพราะร่างกายเราก็ยังต้องการน้ำอยู่ ดังนั้นให้ดื่มให้เพียงพอในช่วงเวลาที่เหมาะสมครับ นิสัยที่สองที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือการดื่มเครื่องดื่ม ที่มีคาเฟอีนหรือแอลกอฮอล์ในช่วงเย็นหลายคนชอบจิบกาแฟหรือชาหลังอาหารเย็นบางคนก็ชอบดื่มเบียร์หรือไวน์นิดหน่อยก่อนนอนเพื่อผ่อนคลายแต่รู้ไหมครับว่าเครื่องดื่มเหล่านี้มันส่งผลเสียต่อต่อมลูกหมากและระบบทางเดินปัสสาวะของเรามากเลยทีเดียว คาเฟอีนที่มีในกาแฟชาหรือแม้แต่เครื่องดื่มชูกำลังมันเป็นสารขับปัสสาวะครับหมายความว่ามันจะทำให้ร่างกายผลิตปัสสาวะมากขึ้นและที่สำคัญคือมันยังกระตุ้นกระเพาะปัสสาวะให้หดตัวบ่อยขึ้นอีกด้วยเหมือนกับว่ากระเพาะปัสสาวะของเราถูกกระตุ้นให้รู้สึกอยากปัสสาวะบ่อยกว่าปกติแม้ว่าจริงๆแล้วยังไม่เต็มมากก็ตามสำหรับคนที่มีต่อมลูกหมากโตอยู่แล้วการดื่มคาเฟอีนในช่วงเย็นหรือก่อนนอนมันจะทำให้ต้องตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำบ่อยมากขึ้นไปอีกครับ ส่วนแอลกอฮอล์นั้นแม้ว่าหลายคนจะคิดว่ามันช่วยให้นอนหลับง่ายขึ้นแต่จริงๆแล้วมันส่งผลเสียต่อคุณภาพการนอนครับแอลกอฮอล์ก็เป็นสารขับปัสสาวะเช่นกันและที่สำคัญคือมันยังระคายเคืองกระเพาะปัสสาวะและต่อมลูกหมากทำให้มีอาการอักเสบได้การดื่มแอลกอฮอล์บ่อยๆโดยเฉพาะในช่วงก่อนนอนมันจะทำให้อาการของต่อมลูกหมากโตแย่ลงเรื่อยๆครับคุณอาจจะรู้สึกว่าปัสสาวะไม่ค่อยออกหรือต้องเบ่งแรงมากขึ้นหรือรู้สึกแสบร้อนตามท่อปัสสาวะได้ ดังนั้นถ้าคุณเป็นคนที่ชอบดื่มกาแฟหรือชาในช่วงเย็นผมแนะนำว่าให้พยายามหยุดหลังเที่ยงวันไปเลยครับหรือถ้าจะดื่มก็ให้เลือกแบบที่ไม่มีคาเฟอีนสำหรับแอลกอฮอล์ถ้าจะดื่มก็ควรดื่มในปริมาณที่น้อยและห่างจากเวลานอนอย่างน้อย สามถึงสี่ ชั่วโมงหรือที่ดีที่สุดก็คือลดการดื่มลงเลยครับแทนที่จะดื่มกาแฟหรือเบียร์ก่อนนอนลองเปลี่ยนมาดื่มนมชาสมุนไพรที่ไม่มีคาเฟอีนหรือน้ำอุ่นๆนิดหน่อยจะช่วยให้คุณผ่อนคลายและนอนหลับได้ดีขึ้นโดยไม่กระทบต่อต่อมลูกหมากครับ นิสัยที่สามที่ผมอยากจะพูดถึงเลยก็คือการกลั้นปัสสาวะหรือการรอจนกระเพาะปัสสาวะเต็มมากจึงเข้าห้องน้ำหลายคนมีนิสัยแบบนี้โดยเฉพาะตอนดูทีวีหรือกำลังทำอะไรสนุกๆอยู่ก็จะคิดว่าเดี๋ยวค่อยไปดีกว่าหรือบางคนก็กลั้นเพราะขี้เกียจลุกไปห้องน้ำแต่รู้ไหมครับว่านิสัยการกลั้นปัสสาวะนี้มันอันตรายมากเลยทีเดียวโดยเฉพาะสำหรับคนที่มีต่อมลูกหมากโต เมื่อเรากลั้นปัสสาวะบ่อยๆกระเพาะปัสสาวะของเราจะถูกยืดออกมากกว่าปกติและเมื่อเวลาผ่านไปกล้ามเนื้อของกระเพาะปัสสาวะก็จะอ่อนแรงลงทำให้เวลาที่เราอยากจะปัสสาวะมันจะออกไม่ค่อยสะดวกต้องเบ่งแรงมากขึ้นหรือบางครั้งก็รู้สึกว่าปัสสาวะไม่หมดยังค้างอยู่ในกระเพาะปัสสาวะครับสำหรับคนที่มีต่อมลูกหมากโตอยู่แล้วซึ่งท่อปัสสาวะถูกบีบอยู่แล้วการกลั้นปัสสาวะจะทำให้ปัญหาแย่ลงไปอีก ยิ่งไปกว่านั้นการกลั้นปัสสาวะบ่อยๆยังเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะอีกด้วยครับเพราะปัสสาวะที่ค้างอยู่ในกระเพาะปัสสาวะนานๆมันจะเป็นแหล่งสะสมของแบคทีเรียและแบคทีเรียเหล่านี้ก็สามารถขึ้นไปทำให้เกิดการอักเสบที่กระเพาะปัสสาวะหรือแม้แต่ไตได้ซึ่งถ้าเกิดการติดเชื้อขึ้นมามันก็จะยิ่งทำให้อาการปัสสาวะผิดปกติมากขึ้นไปอีกครับอาจจะรู้สึกแสบร้อนเจ็บหรือปัสสาวะบ่อยขึ้นกว่าเดิม ดังนั้นนิสัยที่ดีที่สุดก็คือเมื่อรู้สึกอยากปัสสาวะให้รีบไปเข้าห้องน้ำเลยครับอย่ารอจนกระเพาะปัสสาวะเต็มมากหรือกลั้นจนทนไม่ไหวการปัสสาวะเมื่อรู้สึกอยากปัสสาวะจะช่วยให้กระเพาะปัสสาวะทำงานได้ดีกล้ามเนื้อไม่อ่อนแรงและลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อด้วยครับโดยเฉพาะในช่วงกลางคืนถ้ารู้สึกอยากปัสสาวะอย่าพยายามกลั้นหรือคิดว่าจะรอให้หายไปเองให้ลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำเลยแม้ว่ามันจะดูลำบากหน่อยแต่มันจะดีกว่าการกลั้นและทำให้เกิดปัญหาในระยะยาวครับ นิสัยที่สี่ที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือการทานอาหารหนัก หรืออาหารรสจัดในช่วงมื้อเย็น หรือก่อนนอนหลายคนชอบทานอาหารมื้อใหญ่ ในช่วงเย็นอาจจะเพราะทำงานมาทั้งวันแล้ว ก็หิวหรือชอบนั่งดูทีวีไปทานของว่างหรือขนมไปด้วยแต่รู้ไหมครับว่าอาหารบางประเภทมันสามารถกระตุ้นให้อาการของต่อมลูกหมากโตแย่ลงได้ อาหารที่เค็มมากๆ หรืออาหารที่มีโซเดียมสูงมันจะทำให้ร่างกายกักเก็บน้ำมากขึ้นครับ และเมื่อร่างกายกักเก็บน้ำก็หมายความว่ากระเพาะปัสสาวะของเราจะต้องทำงานหนักขึ้น ด้วยยิ่งไปกว่านั้นอาหารเค็มยังส่งผลให้ความดันโลหิตสูงขึ้น ซึ่งความดันโลหิตสูงก็มีความเกี่ยวข้องกับปัญหาต่อมลูกหมากโตด้วยครับสำหรับอาหารเผ็ด หรืออาหารรสจัดมันก็สามารถระคายเคืองกระเพาะปัสสาวะและท่อปัสสาวะได้ทำให้รู้สึกแสบร้อน หรืออยากปัสสาวะบ่อยขึ้น นอกจากนี้อาหารที่มีไขมันสูงหรืออาหารทอดมันๆก็ส่งผลเสียต่อสุขภาพของต่อมลูกหมาก เช่นกันครับการทานอาหารประเภทนี้บ่อยๆ มันจะทำให้มีการอักเสบในร่างกายเพิ่มขึ้น และการอักเสบนี้ก็สามารถทำให้ต่อมลูกหมากโตขึ้นได้เร็วกว่าปกติยิ่งถ้าเราทานอาหารเหล่านี้ ในช่วงเย็นหรือก่อนนอนร่างกายก็ต้องทำงานหนักในการย่อยอาหารตอนกลางคืน ซึ่งมันจะส่งผลต่อคุณภาพการนอน และส่งผลต่อสุขภาพโดยรวมของเราด้วยครับ ผมขอแนะนำว่าให้พยายามทานอาหารมื้อเย็นที่เบาๆ และไม่รสจัดจนเกินไปครับ เลือกอาหารที่มีผักผลไม้เนื้อสัตว์ ไม่ติดมันปลาหรืออาหารที่นึ่งหรือต้มมากกว่าทอดหลีกเลี่ยงอาหารที่เค็มจัดเผ็ดจัด หรือมีรสชาติจัดมากๆ และควรทานอาหารมื้อเย็นให้เร็วหน่อยอย่างน้อย สามถึงสี่ ชั่วโมงก่อนเข้านอน เพื่อให้ร่างกายมีเวลาย่อยอาหารเสร็จก่อนที่เราจะเข้านอนถ้าหิวก่อนนอน ก็ทานอาหารว่างเบาๆ เช่นผลไม้นิดหน่อย หรือโยเกิร์ตแต่ไม่ควรทานมากนะครับ การปรับเปลี่ยนนิสัย การทานอาหารแบบนี้จะช่วยให้ระบบย่อยอาหารของเราทำงานได้ดีขึ้นและยังช่วยลดการกระตุ้นกระเพาะปัสสาวะในช่วงกลางคืนด้วยครับ นิสัยสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือการนั่งหรือนอนในท่าที่ไม่ถูกต้องเป็นเวลานาน โดยเฉพาะในช่วงก่อนนอน หรือบนเตียงหลายคนชอบ นั่งดูโทรทัศน์ หรือเล่นมือถืออยู่บนเตียงเป็นเวลานานก่อนนอน หรือนอนในท่าที่กดทับบริเวณอุ้งเชิงกรานแต่รู้ไหมครับว่าการนั่งหรือนอนในท่าที่ไม่ถูกต้องเป็นเวลานานมันสามารถกดทับบริเวณต่อมลูกหมาก และส่งผลต่อการไหลเวียนของเลือดในบริเวณนั้นได้ การนั่งเป็นเวลานานๆ โดยเฉพาะบนพื้นผิวที่แข็งหรือการนั่งในท่าที่กดทับบริเวณระหว่างขามันจะทำให้มีแรงกดทับต่อมลูกหมากครับ เหมือนกับที่เราเอามือไปบีบลูกบอลนิ่มๆ ถ้าเราบีบบ่อยๆ หรือบีบแรงๆมันก็จะส่งผลต่อลูกบอลนั้นได้ใช่ไหมครับสำหรับต่อมลูกหมากก็เหมือนกันเมื่อมันถูกกดทับบ่อยๆ หรือเป็นเวลานานการไหลเวียนของเลือดในบริเวณนั้นก็จะลดลงทำให้ต่อมลูกหมากไม่ได้รับออกซิเจนและสารอาหารที่เพียงพอ และในระยะยาวมันก็สามารถทำให้เกิดการอักเสบ หรือทำให้ต่อมลูกหมากโตขึ้นได้เร็วกว่าปกติครับ นอกจากนี้การนอนในท่าที่ไม่ถูกต้องเช่นการนอนคว่ำก็สามารถกดทับบริเวณท้องน้อยและต่อมลูกหมากได้เช่นกันครับท่านอนที่ดีที่สุดสำหรับคนที่มีปัญหาต่อมลูกหมากก็คือการนอนตะแคงหรือนอนหงายโดยให้มีหมอนรองหลังหรือระหว่างขาเล็กน้อยเพื่อลดแรงกดทับบริเวณอุ้งเชิงกรานท่านอนแบบนี้จะช่วยให้การไหลเวียนของเลือดในบริเวณต่อมลูกหมากและระบบทางเดินปัสสาวะดีขึ้นและยังช่วยลดอาการปวดหลังหรือปวดเมื่อยตามร่างกายอีกด้วยครับ ดังนั้นในช่วงก่อนนอนถ้าคุณชอบนั่งดูทีวีหรือเล่นมือถือ ให้พยายามเปลี่ยน ท่านั่งบ่อยๆครับอย่านั่งนิ่งๆในท่าเดียวเป็นเวลานานลุกขึ้นเดินไปเดินมาบ้างยืดเส้นยืดสายบ้างเพื่อให้เลือดไหลเวียนได้ดีและเมื่อถึงเวลานอนให้เลือกท่านอนที่สบายและไม่กดทับบริเวณท้องน้อยถ้าชอบนอนตะแคงก็ให้หาหมอนมาคู่หนึ่งแล้วหนีบไว้ระหว่างขาจะช่วยให้ร่างกายอยู่ในท่าที่ดีและไม่กดทับต่อมลูกหมากครับการปรับท่านั่งและท่านอนเหล่านี้ อาจจะดูเป็นเรื่องเล็กๆแต่ ในระยะยาวมันจะช่วยรักษาสุขภาพของต่อมลูกหมากและช่วยให้เรานอนหลับสบายขึ้น พ้นจริงๆครับ ทั้งหมดนี้คือห้านิสัยกลางคืนที่คุณควรหลีกเลี่ยงเพื่อรักษาสุขภาพของต่อมลูกหมาก และเพื่อให้คุณนอนหลับได้อย่างเต็มอิ่มครับผมรู้ว่าการเปลี่ยนนิสัยที่เคยทำมานานๆมันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เชื่อผมเลยครับว่าถ้าคุณเริ่มทำตามคำแนะนำเหล่านี้แม้แต่ละนิดๆคุณจะเห็นความแตกต่างได้ชัดเจนเลยครับคุณอาจจะพบว่าตัวเองตื่นขึ้นมากลางดึกน้อยลงนอนหลับได้ยาวขึ้นตื่นมาในตอนเช้าแล้วรู้สึกสดชื่นมากขึ้นและที่สำคัญคืออาการปัสสาวะผิดปกติต่างๆก็จะดีขึ้นไปด้วยครับ จำไว้นะครับว่าการดูแลสุขภาพต่อมลูกหมากนั้นไม่ได้ยากอย่างที่คิดแค่เราใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของชีวิตประจำวันโดยเฉพาะนิสัยในช่วงกลางคืนก่อนนอนมันก็สามารถช่วยให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้มากเลยทีเดียวอย่าลืมว่าสุขภาพของเราอยู่ในมือของเราเองและไม่มีใครที่จะดูแลเราได้ดีเท่าตัวเราเองครับ ถ้าคุณมีประสบการณ์หรือเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพต่อมลูกหมากหรือมีคำถามอะไรอยากจะถามอย่าลืมมาแชร์กันในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมยินดีที่จะได้อ่านและตอบคำถามของทุกคนครับและถ้าคุณรู้สึกว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุอีกมากมายในอนาคต ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนอนหลับสบายและมีความสุข ในทุกๆวันนะครับอย่าลืมว่าอายุมากขึ้นไม่ได้หมายความว่า เราจะต้องทนกับความไม่สบายต่างๆการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในวันนี้สามารถนำไปสู่ชีวิตที่มีคุณภาพมากขึ้นในวันข้างหน้าครับดูแลตัวเองให้ดีนะครับแล้วพบกันใหม่ ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ